สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูปุ๊อีกแล้วนะครับ กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับ Google นะครับ Google ทำอะไรได้บ้างนะครับ มีเขาเรียกว่า มีพื้นที่ มีบล็อก มีฟอร์ม มีสิ่งต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายใน Google นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็สร้างงานได้นะครับ มีทั้ง Google Site Google Drive Google Form Google Sheet Google Doc แล้วก็ Google Present โอ้โห เยอะมากครับนักเรียน วันนี้เราจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google แล้วก็ครูจะพานักเรียนนะครับ สร้างชิ้นงานจาก Google ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ นักเรียนเรียนรู้อยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์ได้นะครับ โดยที่เรียนรู้จาก Google นะครับ ครูจะสอนให้นักเรียนเนี่ยสร้างงานจาก Google นะครับ เยอะแยะมากมาย อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนเข้ามาที่ google ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ แล้วก็เราจะเห็นหน้าตาของ Google ตัวนี้เป็นหน้าตาว่างเปล่านะครับ แต่เรามาดูตรงนี้นะครับ ด้านมุมด้านขวานะครับ ที่มุมด้านขวาของ Google นะครับ ก็จะมีสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ในเครือของ Google นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูปุ๊ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่อยู่ใน Google นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Form นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับ Form นะครับ Form คืออะไรนะครับ Form ก็คือแบบฟอร์มที่ใช้สำหรับการสร้างชิ้นงานนะครับ เราจะเริ่มจากการเริ่มสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ เป็นฟอร์มสำหรับการเช็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบกลับร่วมกิจกรรม การลงทะเบียน การทำข้อสอบ การ ตอบแบบสอบถาม หรือการกรอกแบบสอบถามนะครับ จะสามารถสร้างในฟอร์มได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้ครูจะพาสร้างฟอร์มอะไรไปดูกันเลยครับ เราคลิกเริ่มสร้างฟอร์มใหม่นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ เป็นฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ แบบนี้เราก็ใส่ชื่อแบบชื่อแบบฟอร์มเข้าไปนะครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการสร้างแบบสอบถามนะครับ แต่วันนี้ครูจะพาสร้างข้อสอบแบบออนไลน์นะครับ นักเรียนสามารถทำข้อสอบผ่านออนไลน์ได้ ผ่านมือถือ ผ่านโน้ตบุ๊ก ผ่านแท็บเล็ตได้หมดเลยนะครับ แล้วนักเรียนก็จะส่งคะแนนกลับมาหาครูนะครับ ส่งคำตอบที่นักเรียนทำจากแบบทดสอบกลับมาหาครูนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ ประถมศึกษาปีที่หกแบบนี้นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกอ่าคราวนี้แบบฟอร์มนี้จะเป็นแบบฟอร์มอะไร ฟังนะครับ เราจะมาฝึกสร้างข้อสอบนะครับ สร้างแบบทดสอบออนไลน์ เราสามารถสร้างแบบทดสอบได้นะครับ ครูสามารถสร้างแบบทดสอบให้นักเรียนทำข้อสอบออนไลน์ได้นะครับ เป็นการวัดผลออนไลน์จากการเรียนนะครับคำถามนะครับ เราสามารถระบุคำถามได้นะครับคำถามข้อที่หนึ่งเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งครูมีคำถามนะครับสมมุตินะครับ ครูมีคำถามอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่าครูเอาข้อนี้นะครับสมมุติว่าครูเอาข้อนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับ ครูก็ copy คำถามมาเลยนะครับ ครู copy คำถามมาก่อนปึ๊บนะครับ ครูมีข้อสอบ ครูจะสร้างข้อสอบไว้ใน Google Form นะครับ ครูก็จะ copy คำถามมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางใน Google Form ของเรานะครับคำถามนะครับ แบบนี้ copy มาเลยนะครับ วิธีการเลือกตัวเลือกก็คือเป็น choice นะครับ เป็น choice แบบหลายตัวเลือกก็คือเป็นกขคงนั่นเองนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง ครูใส่ กอไก่ กอไก่ สองวิธี แบบนี้นะครับ จากนั้นครูเพิ่มตัวเลือกที่สองนะครับ ใส่ขอไข่ นะครับ ใส่ขอไข่ สามวิธี แล้วก็เพิ่มตัวเลือกอีกนะครับเป็นตัวเลือกที่สามนะครับ คอควาย สี่วิธี แล้วก็เพิ่มตัวเลือกอีก ตัวเลือกที่สี่ก็เป็นงองูนะครับ ห้าวิธี เห็นไหมครับนักเรียน อันนี้ก็คือ เป็นการสร้าง Google Form อย่างง่ายนะครับ เป็นการสร้าง Google Form อย่างง่ายนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งของเรานะครับ เราสามารถใส่ก็ได้ ใส่เลขหนึ่งนะครับ เป็นข้อที่หนึ่ง นะครับ เป็นข้อที่หนึ่งแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ครูกำหนดนะครับเราต้องกำหนดว่า ข้อไหนถูกต้องเป็นเฉลยนะครับ นะครับ สมมติว่าครูให้คอควายเป็นเฉลยนะครับ ครูติ๊กตรงนี้ ให้จำเป็นต้องเลือกนะครับ ถูกไหมครับ ให้จำเป็นต้องเลือก อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ หนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าหนึ่งข้อ นักเรียนก็จะสามารถ ได้ข้อสอบ แบบนี้หนึ่งข้อนะครับง่ายๆนะครับ จากนั้น เราสามารถ เพิ่ม ข้อต่อไปนะครับก็คือเพิ่มคำถามนะครับเห็นไหมครับ อ่า เพิ่มคำถามแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถคลิกเพิ่มคำถามข้อที่สองเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับแบบนี้นะครับ เพิ่ม ตัวเลือกได้นะครับเห็นไหมครับ เพิ่มตัวเลือกได้นะครับแบบนี้ เราก็จะเพิ่มประมาณสี่ตัวเลือกนะครับ อืม กขคงนะครับ และสามารถกลับมาแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ สามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับ สามารถลบออกถ้าไม่ต้องการ ถ้าไม่ถูกไม่เอาเราลบออกได้นะครับ เราลบออกนำออกได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือแบบนี้นะครับ เราสามารถลบออกได้ แก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือเสร็จ หนึ่งข้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือได้หนึ่งข้อแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ที่สอง นะครับ ครูก็จะ เอาข้อสอบใหม่เหมือนเดิมนะครับ ข้อที่สองแบบนี้นะครับ ข้อที่สอง ครูก๊อปข้อสอบมาเหมือนเดิมนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ฟอร์มของเรานะครับ ก็เป็นคำถามข้อที่สอง ของเรานั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นคำถามข้อที่สอง อันนี้ครูใส่ผิดขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็น สามวิธี อันนี้เป็น สี่วิธี ห้าวิธี แล้วก็หกวิธีนะครับ อันนี้ หลังจากที่เราได้คำถามมาแล้วนะครับ ตรงนี้หลังจากเลิกเรียนนะครับเด็กชายโตโน่เริ่มเล่นฟุตบอลนะครับ ที่สนามบอลของโรงเรียนนะครับ จะวอร์มร่างกายนะครับหลังหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ในการ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับซ้อม ถ้าโตโน่ ซ้อมฟุตบอลเสร็จ เวลานี้นะครับจะวอร์มร่างกายนานเท่าไหร่อ่าแบบนี้นะครับนักเรียนก็จะได้ คิด คำนวณไปด้วยว่าเวลา นี้สามารถวอร์มกี่นาทีแล้วก็ เตะฟุตบอลหนึ่งชั่วโมงครึ่งเตะฟุตบอลก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คือเก้าสิบนาทีนะครับ เก้าสิบนาทีแล้วเริ่ม เตะจากตอนนี้ นะครับจะใช้เวลาวอร์มร่างกายกี่นาทีนั่นเองนะครับโอเคไหมครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง นะครับ ครูก็ก๊อปมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ มาแบบนี้มันก็จะลงให้ ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ก็คือ ครูสร้าง ฟอร์ม เสร็จไปสองข้อ ถูกไหมครับ สร้างฟอร์มเสร็จไปสองข้อแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คลิกจำเป็นต้องทำนะครับ ต่อมา เพิ่มอีกหนึ่งข้อ นะครับ ก็เป็นคำถามคือเมื่อกี้ที่ครูเพิ่มไปแล้วนะครับก็เพิ่มมาอีกนะครับ แล้วก็ ครูก็จะเอาข้อสอบมาเหมือนเดิม นะครับ ข้อสอบมาเหมือนเดิม ข้อใดกล่าวถูกต้อง เกี่ยวกับแนวคิดการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ ข้อสาม นี่ แบบนี้นะครับ ก็คือครูก็เพิ่มตัวเลือกมาเหมือนเดิมนะครับ ง่ายมากใช่ไหมครับนักเรียน แบบนี้ นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับ ง่ายมาก ครูก็ก๊อปวางแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ สร้างฟอร์มเสร็จ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับครูได้ข้อสอบสามข้อแล้วนะครับสำหรับป หก ง่ายมากนะครับนักเรียนลองไปฝึกทำนะครับฝึกสร้างข้อสอบ แบบนี้ได้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวครูจะเพิ่มนะครับ ข้อสอบเข้ามาอีกครับ โดยการ Copy มาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือครู Copy โจทย์กับ ช้อยมานะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มนะครับในฟอร์มของเรานะครับ อ่าต่อไปข้อที่สี่อ่านักเรียนดูนะครับ ถ้าเกิด สมมุติว่า นักเรียนอยากได้ข้อสอบรูปแบบนี้นะครับ นักเรียนสามารถ Copy ลงมาเลยนะครับ ก็คือเพิ่มเป็นข้อที่สามลงมาอีก ข้อหนึ่งก็คือ Copy ทำการ Copy ลงมานะครับนะครับ แล้วก็ Copy ลงมาอีกแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างข้อสอบข้อต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนเนื้อหานะครับ เปลี่ยนเนื้อหาของข้อสอบ เป็นข้อที่สี่นะครับ เป็นข้อที่สี่ เราสามารถเปลี่ยนเนื้อหาได้แบบนี้นะครับ ครูก็จะเปลี่ยนเนื้อหานะครับ อ่าเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็คือครูก็จะเปลี่ยนเนื้อหาได้หมดเลยนะครับ ครูสามารถ เปลี่ยนได้นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่นี่ก็คือ อ่า ข้อที่สี่ของเรานะครับ ข้อที่สี่ นี่นะครับ วิธีการนะครับ ครูก็จะ ตั้งค่าเฉลยนะครับ ตั้งค่าเฉลย โดยนะครับ นักเรียนเลือกที่ข้อนะครับแล้วก็ไปคลิกตั้งค่า ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเฉลยนะครับ แบบทดสอบ นี่ครับ คำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่ผิดนะครับ คลิกไปนะครับ สามารถ ตั้งค่าเฉลยได้เลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ดูนะครับ จากนั้น นะครับเราก็สร้าง ข้อต่อไปนะครับ นี่ที่เรา copy มานะครับ เราก็นำข้อสอบของเรามาอีกนะครับ นำข้อสอบของเรามาอีกนะครับ นะครับ ครูก็จะนำข้อสอบมานะครับ ก็เป็นข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า ของครูในวันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ครูก็จะได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้าข้อนะครับสำหรับวันนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็สร้างเฉลยด้วยนะครับ สร้างเฉลยด้วยนะครับเรามาดูกัน เรามาดูกันว่า ข้อนี้เฉลยอะไรนะครับ ข้อสี่กับข้อห้า ข้อนี้เราก็ ติ๊กให้เฉลย แบบนี้นะครับ ให้แสดงเฉลยเห็นไหมครับ ให้เฉลยคำตอบนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เฉลยคำตอบแล้วก็กดคะแนนให้ด้วยหนึ่งคะแนนนะครับ เพิ่มคำตอบ แล้วก็กดเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์คะแนนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เฉลยคำตอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดคะแนนเป็นหนึ่งคะแนน แล้วก็กดเฉลยจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ นะครับครูสร้างข้อสอบได้มาห้าข้อแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถ ส่ง ส่งข้อสอบของเราเนี่ยนะครับ เป็นอ่า ส่งเป็นลิงก์ก็ได้นะครับสามารถ คัดลอกลิงก์เนี่ย เพื่อ ส่งให้ คนอื่นทำได้นะครับ อย่างสมมุติว่าครูจะส่งให้นักเรียนทำครูก็จะสามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ ส่งไปให้นักเรียนทำ พอนักเรียนคลิกเข้าไปนะครับนักเรียนก็จะ กรอกชื่อนะครับเอ่อเดี๋ยวนะครับครูขอ เพิ่มคำถามนิดนึงนะครับ ครูขอเพิ่มคำถามนิดนึงพอดีว่า พอดีว่าครูลืมนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ให้นักเรียนกรอกชื่อชั้นเลขที่นะครับ กรอกชื่อ ชื่อ นามสกุล นามสกุล นะครับ แบบนี้นะครับก็คือ ให้ ใช้คำตอบแบบ ตอบสั้น นะครับก็คือคนที่พิมพ์ก็คือจะสามารถพิมพ์ ข้อความลงไปได้เลยนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งคำถาม นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งคำถาม คือ ชั้นนะครับ คราวนี้ ชั้นเนี่ย ครูจะให้ใช้เป็น หลายตัวเลือกนะครับ หลายตัวเลือกตัวเลือกที่หนึ่งก็คือป หนึ่ง เพิ่มอีกนะครับก็เป็น ตัวเลือกที่สองก็เป็นป สอง นะครับ ป สอง เพิ่มตัวเลือกที่สามก็เป็นป สาม เพิ่มตัวเลือกที่สี่ก็เป็นป สี่แบบนี้นะครับ เพิ่มไปจนถึงป หกเลย ตรงนี้นะครับก็คือ นักเรียนเนี่ยก็จะสามารถ กรอกชื่อ นามสกุลแล้วก็ชั้นนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับจากนั้นก็สามารถ ทำข้อสอบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านะครับ ซึ่ง เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้ว คะแนนก็จะโชว์ขึ้นมาให้นักเรียนเห็นนะครับคะแนนก็จะโชว์ขึ้นมาให้นักเรียนเห็นนักเรียนก็ สามารถ ส่ง นะครับ ให้ครูได้เลยนะครับ ครูก็จะแชร์ลิงก์แบบนี้นะครับ คัดลอกนี่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับครูก็จะสามารถส่ง ข้อสอบให้ นักเรียนฝึกทำนะครับแล้วก็ กลับมานะครับ ส่งคะแนนกลับมาที่ครูนะครับแบบนี้นะครับอ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ Google Form ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ลอง ฝึกสร้าง Google Form นะครับแล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบของครูด้วยนะครับสวัสดีครับ